เปิดมาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะว่าจะทำทำไมวันนี้คลิป ทั้งที่มันยังไม่ใช่วันเว้นวันเลย แต่แค่อยากทำเฉยๆครับ เฮ้ย เดี๋ยวพอทำคลิปนี้เสร็จผมก็จะไปตัดต่อ ผมก็จะไปตัดต่อคลิปภาคไทย Skibidi Toilet แล้ว ผมดูแล้วว่าทำไมช่องผมไม่ยอม อัพทำไมช่องผมไม่มีผู้ติดตามอัพเลย เพราะว่าผมไม่ยอมทำคลิป ไม่ได้ทำคลิปจนไม่มีใครกดกดติดตามอ่ะ คุณคิดดูดิ ผมก็ไม่ได้ตึงอะไรมากนะ Toilet Tower Defense โหมดที่ผมพอจะเล่นผ่านได้มีแค่ ไอโหมดเงินห้าสิบโหมดเดียวเลยนะ แค่โหมดนี้โหมดเดียวเลยนะที่ผมมีโอกาสชนะนะ ไอ้ที่ผมจะติดต่อโอ้ยเหี้ย แต่ที่ผมจะติดต่อ ตัดต่อเป็น Skibidi Toilet ตอนที่หกสิบเจ็ด part ที่สี่นะครับ คลิปต่อไป เดี๋ยวค่อยเริ่มอัพ ตอนวางเต็มหมดแล้ว เดี๋ยวก็น่าจะคนสุดท้าย สองคนสุดท้าย โอเค ไม่ใช่สองคนแล้วอัพเลย เราก็ต้องไปภาคไทย Skibidi Toilet อีก ช่างมันเถอะ ยังไงเราก็ต้องทำงานของเราอะ ยังไงมันก็ต้องทำแล้วว่า ไม่ทำ ต่อให้ไม่ทำมันก็ไม่มีเงินกินข้าวเหมือนเดิมนั่นแหละ หัวไม้ต่อ โอเคเข้าใจแล้วทีวีแมนเป็นไง damage แล้วทีวีแมนโคตรน้อยนะครับ พออัพเต็มแล้ว damage แค่สี่สิบเอง ใช้เงินแม่งก็เยอะอะพออัพเต็มแล้วแม่งแค่สี่สิบอะ โอเคเปิดสคริปต์เล็กแล้ว น่าจะพอไหว คลิปนี้ก็อาจจะเงียบๆหน่อยนะครับ เพราะผมต้องเตรียมแรงไป อัด Skibidi Toilet คลิปต่อไป เป็นภาคไทย Skibidi Toilet ผมต้องเตรียมไปอัดเนี่ยต้องเตรียมเสียงไว้ด้วย โอเคครับก็คิดว่าบอยทอยเลตสองมาแล้ว เดี๋ยวบ๊ายบายนะครับ